เอามา
สวัส
ที่เกิดเกิดมา
ดีจ้า
อายุกี่วันแล้วอะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
วันนี้
วันนี้เราจะไปไหนกัน
วันนี้เราจะไป
ไปฉลองแช
แชมป์
มป์ เดี๋ยวเราถ่ายบรรยากาศให้ดู
เสียใจด้วยแมนยู
การฉลองแชมป์
เสียใจด้วยนะแมนยู
โอเคเดี๋ยวเจอกันที่ตลาดนัดเรียบด่วน แดนเนรมิต โอเค
ไปตลาดเหรอ
มีชามียาด้วยนะทุกคน
เฉย ถึงงานแล้ว
สองชั่วโมงกว่าจะมาถึง
รถติดมาก คนแน่นมาก นี่เดี๋ยวเราถ่ายรูปด้านหน้า เหมือนกับเราเข้าสนามแอนฟิลด์ ไม่ต้องแตะก็ได้เดี๋ยวพ่อแตะเอง มันถ่ายเป็นวิดีโออยู่แล้ว นี่รบกวนนะ อันนี้อันนี้เป็นวิดีโออยู่เดี๋ยว ถ่ายให้ เดี๋ยวถ่ายวิดีโอ ถ่ายเป็นวิดีโอให้นิดอันนี้ถ่ายไปแล้ว เอาละครับ นี่ ถ้วยพรีเมียร์ลีกพี่เมย์ถ้วยพรีเมียร์ลีกไปยืนถ่ายคู่ถ้วยพรีเมียร์ลีกหน่อย ถ้วยพรีเมียร์ลีก นี่ เดี๋ยวถ่ายเป็นวิดีโอ
อ๋อได้ค่ะได้ได้ได้ค่ะกดโอเคค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับ
วิดีโอนะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ลองช็อตใช่ไหมคะ
ขอบคุณมากครับ เอ๊มีเสื้อ แม็กมาตมาน อ่าวิชิให้แม่ถ่าย ถ่ายเป็นวิดีโอ
โอ้โห พกมาด้วย โอเค มาลูก
หาพี่เชนี่พี่เช
อะไรนะคะ
เอ๊ หนึ่ง
แต่ว่าเด็ก เอาใหม่เอาใหม่ลูก เอาเอาใหม่ได้แล้วหนึ่ง
เย้
ไอ้สองได้ไอ้หมวกเลย
เย้ เย้ พี่เชเย้หน่อยสิ พี่เชได้หมวก อ้าวไอ้มีมั่งไอ้มีมั่ง ไอ้มีมั่ง คนสวยลูกเดียว เย้ เตะเข้าเตะเข้า ตึม เย้ อีกลูกหนึ่ง เย้ เย้
ไปพี่เตะเนี่ยมันจะ
อ่าแม่เตะ
ไปพี่ชูไปเตะพี่ชูไปเตะ
อ่าเดี๋ยวพ่อเตะก่อนพ่อก่อนตามพ่อก่อน ขอติ๊บให้แฟนหน่อย ขอติ๊บให้แฟนหน่อย ขอเซ็นขอเซ็นให้แฟนหน่อย
อ่าอ่าพ่อไป อุ้ยสามลูกค่ะ เอาแก้วให้ได้เลย พี่สอง ตอนนี้ได้หมวกแล้ว ตอนนี้ได้หมวกแล้ว โอ้ยอะไร อ่ะไป ผู้หญิงได้ไหมคะเผื่อได้แก้ว
คุณเตะคุณเตะ
ไหนๆก็มาต่อแถวแล้ว สามารถเลือกได้ถ้าเล่น
ดูแม่แพทแม่แพทแม่แพท เราแม่แพทแม่ ไหนทีอีกทีเตะอีกที ฮะ
ไม่รู้ลิเวอร์พูลอะไร
ไปหาที่นั่งไปหาที่นั่ง คือเล่นเกมวัดพลัง ต่อเล่นเกมวัดพลัง ไปดิไปดิขยับไปเรื่อยๆ เดี๋ยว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 รอก่อน โอเค ยี่สิบอะไรให้พ่อ ถ่ายให้พ่อมั่ง ถ่ายให้พ่อด้วย สี่โอเคแอบถ่ายชื่อนักเตะ นะหนูทายดิ หนูจะทายถูกเหรอลูก
ไปด้วยกัน
อ่าทายด้วยกัน อ่าเกมทายชื่อนักเตะ
จะแข่งกันนะครับ ต้องเล่นสองคนนะครับ
เล่นสองคนด้วยกันได้ป่ะ อ่า อ่าเปิดได้เปิดอันหนึ่งโอเค
โอเค
อ้าวเฟอร์มิโน่ไงคนเดิมเนี่ย เฟอร์มิโน่
ใช่ไหม
ใช่ไหมเฟอร์มิโน่โอเค โอเค เฉลยอ่า ได้รางวัลเปล่า
อีกรูปหนึ่งครับ
เหลืออีกรูปหนึ่งอ่าโอชิเปิดอีกรูปหนึ่ง อ๋อพี่เขาเอาคนง่ายๆให้หน่อย อ่ะเปิด โอ้ ไม่มีอยู่ด้านนี้มั้งลูก เจอลาด เจอลาดลูก เพราะว่าเจอลาด
ใช่ไหม
ใช่ไหมเจอลาดอ่า ไม่ใช่เอาหนูว่าอะไร อ่าเนี่ยก็เล่นด้วยกันเนี่ยทายด้วยว่าใคร ว้าย ชื่ออะไรเนี่ยจำไม่ได้อ่ะ ใคร ชื่ออะไร ชื่ออะไรครับเนี่ย ฮะ พ่อจำไม่ได้ อาริโอโอเค เอาโอ้ย จำไม่รู้ จะ โอเคขอบคุณครับ
บ่อยได้เพราะคุณนี่สายนักพากย์เกมฟุตบอล ครับผม อ่าเดี๋ยวจัดให้นะสำหรับทางด้านของการแข่งขันของเราคู่แรก
โอ้ นี่คืออะไรโอเค
ปราสาทดิสนีย์
ปราสาทแม่มด เราจะ เราจะเข้าไปเที่ยวในปราสาท
เราไปเข้าในปราสาทกันเลย
ฮะ ได้
คนเยอะมากเพราะ
คนเยอะมากเลยวันนี้
ของแชมป์
วันฉลองแชมป์
ใส่ชุดเหมือนกันเลย
นะ ชุดเหมือนกันเลย
หนูชอบซาร่า
เหรอ
กับโรนัลโดพี่ชอบแบนเนีย
โรนัลโด โอชิล่ะชอบใคร
แบนเนีย
รูเบนดิอาส
แล้วก็
เอาไปไป นี่เราเข้ามาในปราสาทลึกลับ
จะมืดหน่อยนะเขาเปิดไฟ อาจจะมืดหน่อยนะขอโทษ
เดินทางไหน
ทางไหนก็ได้ เริ่มน่ะ
มันมืดมากเลยนะไอ้หมี ระวังตกนะ
เอาไม่เปิดแฟลช ไอ้นี้เราอะ เตือนแล้วนะ โอ้ยมันมืดมาก
ไปเดินริมลึกอ่าไปเดินที่ริมริม เขาไม่ได้เปิดไฟไง
ทุกคนมองไม่เห็นเราเลย
มองไม่เห็นหรอก ไหน
เปิดแฟลชดิมองไม่เห็น อยู่ไหน มองไม่เห็น เออมองไม่เห็น
แค่ชั้นนี้ก็พอมั้ง
แล้วมีขึ้นอยู่ไหมอ่ะ
ฮะ
มีขึ้นอีกไหมเนี่ย
นี่
ไหน
ระวังตก
พ่อเคยขึ้นไหมอ่ะ
พอแล้ว หนูก็เคยขึ้นลูก
ขึ้นตรงไหน ปราสาทของแม่มด
เนี่ยขึ้นไปเนี่ยขึ้นไปช่องนี้
ปราสาทของ
โอชิ
อยู่ยากนะ เรียบร้อย
ก็น่าขึ้น
นี่ก็เลยก็เลย นี่ก็ไม่เข้าแล้ว โดนล้อแย่เลย คือคือล่ามามาพลาดท้ายเกมเนี่ยนะหม่งบอลไม่ขาด แล้วซาร่าเร็วอยู่แล้วครับแล้วดูซาร่าดู
ระวังนะ
หลอกนะหลอกจะหลอกจะส่งครับ
คนเพียบเลย
คือตัววิ่งมาก็มีประโยชน์ ใช่ ดึงโอ้โหยิงเสาแรกเลย นี่ครับ
นี่หนูจะขึ้นอันนี้
แต่มาแล้วสอง
อ้าวไอ้มีขึ้นไป
เกมนี้เป็นเกมที่เล่นยากนะเกม
พ่อถ่ายยัง
ค่อยๆขึ้นคาอยู่
พ่อถ่ายยัง
มันเหมือนจะง่ายด้วยความที่นำก่อนนะครับแต่ว่าไปให้มันก็อึดอัดนะ บอลได้
ระวังตก
บอลได้ก็จนหลังๆนี่คือไม่ได้
มันสูงเกินไปมันน่ามันน่ากลัว
เอา
คุณภาพนักเตะระยะยาวผมดูระยะไม่ได้
ไอ้หมีมา
แต่ว่าเออเซฟนะ
ขึ้นไปไหนเนี่ย
อันอันนี้มันคือปราสาทร้าง
ตรงนี้เลยชื่อเจ้าภาพนะ
ศาลแม่มด ใช่ไหม
มันเคยมีแม่มดอยู่ ไม่ ปราสาทร้าง
ตอนนี้เริ่มมีการโดดเข้มขึ้นทำให้เก้าอี้
ศาลล้าง
ก็มันร้างไง
ทุกซีทเนี่ยมันมีความหมายนะ คือไปนี่ต้อง
ป่ะ เป็นไงวิวทิวทัศน์ หนูอย่าไปโหนเล่น
ข้างบนมันขึ้นไม่ได้อีก
ก็ที่ขึ้นไปเมื่อกี้นี่ไง
เนี่ย มันมีทางแค่นี้
ฮะ ขึ้นมาปราสาทดูบรรยากาศของตลาดเรียบด่วน
แม่มดหน่อย
แดนเนรมิต
แม่มด
นี่
นี่ไงปราสาทร้างก็เป็นแบบนี้
ปราสาทร้างใช่ไหม อ่ะ
มันจะมีผี
ถอดหน้ากากก็ได้นะ
มันจะมีแม่มดอยู่กลางดึกเพราะว่าแม่มดกำลังไปเที่ยวอยู่
ตอนนี้แม่มดไปเที่ยวอยู่เหรอ
ใช่
ไปตรงนั้นนั่งกัน
ไปเที่ยวบ้านบ้านผีสิงอยู่
One one two โอเค
โอเคสำหรับคลิปการฉลองแชมป์ ปรากฏว่าเรา กลับก่อนฝนตก สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
ไม่
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ปึ้มบ๊ายบาย ปึ้ม